الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الأسماء الحسنى والصفات العلى. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيه المجتبى ورسوله المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. لقد قال الله سبحانه وتعالى ربنا وربكم في كتابه المكنون: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. พี่น้องสัพพบุรุษมัสยิดอัลอิสติกอมะห์ ศรัทธาชนศาสนาชนที่มาละหมาดจุมอะห์ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ที่มัสยิดแห่งนี้ จุมอะห์สุดท้ายของเดือนชะอ์บาน ประจำฮิจเราะห์ศักราชนี้ หนึ่งในซูเราะห์ ที่นักวิชาการศาสนาระบุเอาไว้นะครับว่า เป็นซูเราะห์ที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน ทรงประทานลงมา แล้วเป็นกำลังพระทัยให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือซูเราะตุลอินชิเราะห์ หรือเรารู้จักกันว่าซูเราะห์อัลัมนัชเราะห์ ในสองโองการสุดท้ายนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงตรัสแก่ศาสนทูตผู้เป็นที่รักของพระองค์ว่าฟะอิซาฟะรัฆตะฟันศอบ ฉะนั้นแล้วมุฮัมมัด อิซาเมื่อ ฟะรัฆตะ เจ้าปฏิบัติการภารกิจความดี เสร็จสิ้นลงไปหนึ่งภารกิจ ฟันซอบ เจ้าก็จงเหน็ดเหนื่อยเพื่อกระทำการความดี ครั้งต่อไป วะอิลาร็อบบิกะฟัรฆบ และจงปรารถนา ความสุขความโปรดปราน จากพระผู้อภิบาลของเจ้า เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น พี่น้องที่รักครับ บนวาระชุมชน บนความดีที่เป็นวาระของชุมชน ผ่านมาในสัปดาห์ที่แล้ว ความเหน็ดเหนื่อยที่เราท่านทั้งหลายมี ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมเหน็ดเหนื่อยด้วยทั้งหมดทุกภาคส่วนทุกมิติ ขอให้เราท่านตระหนักเอาไว้นะครับว่า ผู้ที่จะขวนขวายพาตนเองไปสู่ความรักของพระผู้เป็นเจ้าได้นั้น ความเหน็ดเหนื่อยเป็นเรื่องจริงเป็นข้อเท็จจริงที่ปรากฏ แต่ความเหน็ดเหนื่อยที่นำมาซึ่งความชื่นใจความสุขใจความปลาบปลื้มปิติ นั่นเป็นความเหน็ดเหนื่อยที่จะหายไปโดยฉับพลัน และเตรียมต้อนรับ เตรียมกระทำภารกิจแห่งความดีเบื้องหน้าต่อไปชีวิตผู้ศรัทธาก็มีเท่านี้ จริงๆแล้วนะครับในสุเราะห์ลินชิเราะห์สองโองการที่ได้อัญเชิญไป นักวิชาการให้ความหมายทั้งสองโองการนี้ไว้หลากหลายความหมายด้วยกัน ท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุ บอกว่า ฟะอิซาฟะรักตะมุฮัมมัดเมื่อเจ้าละหมาดฟัรดูทั้งห้าเวลาเสร็จสิ้น ฟันซอบ เจ้าจงเหน็ดเหนื่อยในการวิงวอนขอดุอาหลังละหมาด นั่นคือสิ่งที่เราทั้งหลายปฏิบัติการกันก็คือเมื่อละหมาดฟัรดูเสร็จ ก็จึง เหนื่อยขอดุอานี่หมายความว่า ให้มุ่งมั่นในการขอพรต่ออัลลอฮ์ตามติดการปฏิบัติการนมัสการประจำวัน อันนี้ของท่านอิบนุอับบาส รอฎิยัลลอฮุตะอาลา แต่ถ้าของท่านอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุตะอาลา ฟะอิซาฟะรักตะมินอะดาอิลฟะรออิด มุฮัมมัดเมื่อเจ้าปฏิบัติการภารกิจที่เป็นฟารดูเสร็จสิ้น ฟะกุมบิลไลลี จงลุกขึ้นยืนเพื่อละหมาดยามรัตติการเป็นงานอาสาเพื่อได้ความรักจากพระผู้เป็นเจ้า แต่นักวิชาการตัฟซีรนักวิชาการอธิบายความพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานบอกว่า ฮัมลุลอายะอะลัลอุมูมิเอาลา ให้แปลความพระโองการให้มีมิติครอบคลุม ยอดเยี่ยมกว่าหมายความว่าทุกความดีที่ผู้ศรัทธาซึ่งต้องเจริญรอยตามท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิบัติการเสร็จสิ้นไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย ก็จงเตรียมการเหน็ดเหนื่อยจงเตรียมการปฏิบัติการความดีเบื้องหน้าถัดไปไม่มีวันสิ้นสุด พี่น้องที่รักครับอีกสองวันหรือสามวันไม่เกินนั้น เราต้องต้อนรับและเตรียมตัวเหน็ดเหนื่อยแต่เป็นความเหน็ดเหนื่อยที่มีความสุข กับเดือนนั้นยิ่งใหญ่ที่จะมาถึงคือเดือนรอมฎอน ถ้าถามนะครับตั้งเป็นคำถามอีกว่าไกฟะนุรฮิบุ บิชะฮริรอมฎอน เราจะต้อนรับรอมฎอนอย่างไร ในเมื่อรอมฎอนนั้นแผ่ปกคลุมร่มเงา กลิ่นไอของรอมฎอนนั้นแผ่ปกคลุมเข้ามาถึงมัสยิดอัลอิสติกอมะห์แล้ว คำตอบก็คือ เราจะต้อนรับด้วยการใช้อีหม่านและความรู้สึก ลงไปต้อนรับเดือนอันยิ่งใหญ่เดือนนี้ ผมถามสัพพบุรุษและศรัทธาชนทุกคนที่มาร่วมละหมาดว่าความรู้สึกท่านจะเป็นอย่างไร กับการที่ได้ทราบว่าท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงเรียกเดือนเดือนนี้ว่าซัยยิดุชชูฮูร ประมุขแห่งเดือนในรอบปี เดือนแห่งการประกอบพิธีฮัจญี เริ่มต้นตั้งแต่ชาวาล สิ้นสุดเมื่อวันที่สิบของเดือนซุลฮิจญะห์ แต่รอมฎอนยี่สิบเก้าหรือสามสิบวัน เต็มเดือน เอ่อล้นไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระผู้เป็นเจ้า การอภัยโทษ การให้พระเมตตา และการปลดปล่อยให้พ้นจากการต้องถูกจองจำในขุมนรก ท่านจะรู้สึกเช่นไร เมื่อท่านรอซูลสุดที่รักของพวกท่านเรียกเดือนเดือนนี้ว่า ชะฮรินอาซีม เดือนแห่งความอลังการ เราจะต้อนรับเดือนเดือนนี้ด้วยการใช้ความรู้สึก ด้วยการเพ่งสมาธิไปเลยนะครับในอีก สองสาม วันข้างหน้านี้ว่า เรามีความรู้สึกอย่างไร มีศรัทธาอย่างไร กับเดือนที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีพระวจนะว่ามันตะกัรรบฟีฮิ บิคัศละติมมินัลค็อยร กานะกะมันอัดดาฟะรีดะตันฟีมาซิวาฮุ เป็นเดือนซึ่งที่บุคคลใด กระทำเรื่องที่เป็นสุนัตประการหนึ่ง อัลลอฮ์จะให้เขาได้รับกุศล เหมือนกันกับเขาได้ปฏิบัติของที่เป็นฟารดูในเดือนอื่น ทำสุนัตในรอมฎอน ได้กุศลเหมือนกระทำของฟารดู ในเดือนอื่น วะมันอัดดาฟีฮิฟะรีดะตัน และบุคคลใดปฏิบัติของที่เป็นฟารดูในเดือนรอมฎอน กานะกะมันอัดดา ซับอีนฟะรีดะตันฟีมาซิวะ อัลลอฮ์จะให้กุศลเขาคนนั้น เหมือนกับได้ปฏิบัติเจ็ดสิบฟารดู ในเดือนอื่น ฟารดูเดียวในรอมฎอน เท่ากับเจ็ดสิบฟารดูเมื่อเทียบกับเดือนอื่น ของสุนัตในเดือนรอมฎอนอัลลอฮ์จะให้กุศลเทียบเท่ากับการเป็นของฟารดู แล้วท่านจะต้อนรับเดือนนี้อย่างไรใช้ศรัทธาและความรู้สึกส่งเข้าไป เมื่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีพระวจนะว่า อิซาจารอมฎอน เมื่อรอมฎอนมาถึง ฟุติฮัตอับวาบุลญันนะห์ วะกุลลิกัตอับวาบุนนาร์ วะซุฟฟิดะติชชยาตีน เมื่อเดือนรอมฎอนมาถึงหมายถึงเข้าเดือนรอมฎอนอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับตามหลักการศาสนาคือเห็นพระจันทร์ ฟุติฮัตอับวาบุลญันนะห์ ประตูสวรรค์ทุกบานจะถูกเปิดออกสวรรค์ถูกสร้างไว้แล้วพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานยืนยัน นักวิชาการอธิบายความพระพจนะตรงนี้ว่า อนุมานได้สองความหมาย คือหนึ่งสวรรค์จะถูกเปิดประตูเพื่อเป็นการให้เกียรติเดือนรอมฎอนจริงๆเราอาจยังไม่เห็นภาพแต่ใช้ศรัทธาไปต้อนรับด้วยการเชื่อฟังคำสอนของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กับนักวิชาการอธิบายว่าประตูสวรรค์ถูกเปิดหมายความถึงอัลลอฮ์จะอำนวยความสะดวกให้เราท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติความดีงามกันโดยสะดวกง่ายดายวะกุลลิกัต อับวาบุนนาร์ประตูนรกจะถูกปิด บนสองความหมายที่นักวิชาการ อธิบายเอาไว้เช่นเดียวกันคือประตูนรกถูกปิดจริงๆไม่เห็นภาพแต่ใช้ศรัทธารับฟังเอาไว้ กับคำว่าประตูนรกถูกปิดหมายความว่า อัลลอฮ์ไม่ทรงปรารถนาให้บ่าวคนใดของพระองค์ หาหนทางช่องทางในการที่ จะปฏิบัติการที่เป็นเรื่องฝ่าฝืนพระองค์อีกแล้ว วะซุฟฟิดะติชชยาตีน และบรรดาปีศาจมารร้ายจะถูกพันธนาการ คำว่าถูกพันธนาการเนี่ยนะครับนักวิชาการให้ความเห็นไว้สองทัศนะ หนึ่ง มันถูกตัดกำลัง พันธนาการเนี่ย มันถูกตัดกำลัง มันจึงไร้ศักยภาพในการที่จะมาล่อลวงในการที่มาชักจูงบ่าวของอัลลอฮ์ไปในเส้นทางที่เป็นผิดเป็นบาป กับอีกความหมายหนึ่งคือมันถูกริบกำลังไปทั้งหมด ซึ่งหากใช้ความหมายนี้เดือนรอมฎอนจึงเป็นดัชนีให้เราได้ทราบว่า หากเราท่านคนใดยังมีพฤติกรรมฝ่าฝืนต่อพระผู้เป็นเจ้าอีก เราไม่อาจมีจำเลยร่วมได้อีกต่อไปด้วยการอ้างว่านี่เป็นการล่อลวง ของปีศาจมารร้ายแล้วท่านจะต้อนรับเดือนนี้อย่างไร เมื่อศรัทธาและอีมาน ได้ทราบว่าเมื่อการรับฟังในข้อมูลได้ทราบว่าพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเองก็ดี ทรงยืนยันเอาไว้ว่าเดือนรอมฎอนคือเดือนซึ่งที่อัลลอฮ์ทรงประทานพระมหาคัมภีร์เล่มสุดท้ายนี้ลงมา และในเดือนเดือนนี้เป็นเดือนที่ มีรัตติกาลอยู่หนึ่งรัตติกาลผู้ใดกระทำความดีไปตรงกับรัตติกาลนี้ ความดีที่เขากระทำเลอเลิศยิ่งกว่าการได้กระทำคุณงามความดี หนึ่งพันเดือนยิ่งกว่านะครับไม่ใช่เท่ากับ หนึ่งพัน เดือน พี่น้องสัพพบุรุษมัสยิดอัลอิสติกอมะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีกำลังพระทัย ทำความดีไม่มีเหน็ดเหนื่อย ทำความดีไม่มีหยุดหย่อน และนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเจริญรอยตามบนความสำเร็จที่อัลลอฮ์ให้มา เราน้อมขอบคุณพระองค์ แต่ในภารกิจเบื้องหน้าต่อไปเราจะหยุดยั้งไม่ได้นะครับ รอยขีดข่วนนั้นใดที่มีเกิดขึ้นมันหายไปแต่ความชื่นใจเรามีไว้ด้วยกัน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงดำรัสไว้ในซูเราะห์อัลอินชิกอก องค์การที่หก พระองค์ทรงบอกแก่พวกเราทั้งหลายว่า ยาอัยยูฮัลอินซาน โอ้มนุษย์ อินนะกะกาดิฮุนอิลาร็อบบิกะ กัดฮัมฟะมุลากี โอ้มนุษย์เอ๋ย พวกท่านวิริยะอุตสาหะกระทำผลงานทั้งดีและร้าย จวบจนวาระสุดท้ายของพวกท่านมาถึง ตรงนี้ในคำอธิบายนะครับอัลอิสติกอมะห์ทุกท่านเลือกเอา คนเรามีสองวิริยะ คนเรามีสองอุตสาหการ อุตสาหการดีกับอุตสาหการชั่ว กาเดีย จนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายมาถึง และผู้ใดกระทำอุตสาหการใดไว้ ก็จะได้เจอ กับสิ่งที่ตนเองกระทำไว้เมื่อท่านทั้งหลายกระทำคุณงามความดี ท่านก็จะได้รับความดีที่ท่านกระทำไว้ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงโปรดประทานพละกำลัง พลังกายพลังใจ พลังมันสมองพลังทุกสิ่งอย่างให้แก่ประชาคมแห่งนี้ประชาคมมุสลิมีนทั่วโลกใบนี้และครอบครัวของเราทุกคนนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่เดือนอันยิ่งใหญ่ที่สุด ปิดท้ายคุตบะห์จุมอะห์นี้นะครับ จุมอะห์ก่อนเดือนรอมฎอนฮิจเราะห์ศักราชปัจจุบัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัครสาวก ทรงเล่าให้อ่าเล่าให้พวกเราฟังไว้ว่ากานะรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัจวะดันนัส ท่านนบีของเราเนี่ย เป็นมนุษย์ที่มีความหอมหวาน ร่มเย็นที่สุดแหละหมายถึงพฤติกรรมของพระองค์ท่าน เย็น หอม แล้วก็พระองค์ทรงกรุณาที่สุดมีจิตใจอบอ้อมอารีที่สุดมีน้ำพระทัยอบอ้อมอารีที่สุด วะอัจวะดุมายะกูล และพระองค์จะมีน้ำพระทัย โอบอ้อมอารีมากยิ่งขึ้นกว่าปกติ ฟีรอมฎอน ในเดือนรอมฎอน เราก็จะต้องยิ่ง เป็นคนดีให้มากกว่าปกตินะครับแม้นการรักษาความดีจะยากเพียงใดต้องพยายามกอบโกยและฉกฉวยเอาไว้ในโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าจะทรงประทานมาให้ คือเดือนรอมฎอนอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الآقب الحاشر وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الإخوة المؤمنون اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداءنا أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد الإسلام والمسلمين اللهم بارك لنا في بقية شعبان وبلغنا شهر رمضان اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون قوموا إلى جمعتكم يرحمكم الله.